إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ครับ ขอบคุณ ขอพระองค์ได้ทรงตอบแทนความดีริสกีเพิ่มพูนกับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนดูแลนะครับมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีนะครับกับมูลนิธิศรัทธาชนเริ่มแรกนะครับแล้วก็จนกระทั่งถึงปัจจุบันครับท่านผู้กองร้อยตำรวจพรชัยไวยศิลป์และคณะกรรมการทุกท่านขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือดูแลครับเรื่องของการช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของกุรบานนะครับพี่น้องครับอีกไม่นานนะครับไก่พี่น้องต้องการเรื่องของกุรบานครับติดต่อนะครับกับมูลนิธิศรัทธาชนได้นะครับหรือทางคณะกรรมการนะครับเพื่อที่จะนำเอากุรบานนั้นนะครับไปสู่ผู้ที่เขานั้นหนึ่งปีก็จะได้ทานเนื้อที่อร่อยๆสักครั้งหนึ่งนะครับก็หวังจากพี่น้องทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ยังเปิดรับอยู่นะครับและก็ไม่กี่วันตอนนี้เรายังเปิดรับออเดอร์นะครับอาหาร ของยะตีมนะครับก็เป็นอาหารชุดหนึ่งก็เก้าร้อยบาทนะครับโดยประมาณนี้ครับเราก็ทำกันอยู่แบบนี้แหละครับเพื่อจะได้นำรายได้มาสู่การ ขับเคลื่อน การทำงานของยะตีมครับและขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการเป็นสมัครเป็นสมาชิกกับยะตีมครับหนึ่งปีก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับคิดเป็นวันเนี่ยก็วันหนึ่งก็ประมาณไม่ถึงห้าบาทนะฮะแล้วก็การ บริจาคเข้ามาครับขอเราทรงตอบแทนความดีริสกีเพิ่มพูนกับพี่น้องทุกท่านครับพี่น้องครับเรื่องราว ของท่านอุมัรอิบนุคอฏอบและก็อุมัรบินฮิชามสองคนเนี่ยครับมีชื่อเหมือนกันแต่ความแตกต่างเป็นอย่างไรเราครับพูดคุยกับพบกับอาจารย์อลิสมบูรณ์ครับผมอาจารย์
บิสมิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะลาอัมมาบะ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับอาจารย์อบูบักรครับ
ครับ
อุมัรอิบนุฮิชาม
ครับ
ฉายาที่เขาได้รับคืออบูยะฮัล
อืมครับผม
อบูยะฮัลนี่คือ
คุณพ่อ <laughs> เรียกว่าคุณพ่อเลย <laughs> พ่อของความ โง่ความเขลานะครับความยาฮะแหละ
อ่า ค่ะใครที่ทำอะไรแบบไม่ดีไม่ดีอ่ะ
<laughs> ตอนนั้น ครับผม ก็จะบอกว่า
ใช้ฉายานี้ได้
ครับผม
นะครับ
<laughs> อบูยะฮะ
อ่าทำแบบ น่าเกลียดทำแบบทุเรศทำได้ทำได้ทุกอย่างที่ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย
อืมครับผม ครับผม ครับผม อืม ครับผม
เขาคืออบูยะฮัล
ครับ
คนคนนี้ต่อต้านอิสลามอย่างมาก
ครับอืม
และไม่ใช่ต่อต้านอย่างเดียว
ครับ
ยังกระทำการที่รุนแรงต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ ครับผมรวมทั้งบรรดาซอฮาบะห์ด้วย
ใช่
ครับผม
ท่านฮัมซะห์
ครับ
บินอบีตอลิบ
อืมอัลฮัมดุลิลลาห์
ก็คือลุงคนหนึ่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ท่านอยู่ใกล้ชิดกับอบูยะฮัน
มากที่สุดนะ
มากที่สุด
เดี๋ยวก็เดินอยู่เดินด้วยกัน
อ่า
ครับผม
คือผู้ที่ยิ่งใหญ่เนี่ย
ครับ
จะต้องมีคนคอยติดตาม
ครับผม
จะต้องมีมือซ้ายมือขวา
ครับผม
ไว้ให้คำแนะนำให้การช่วยเหลือจะเอาอะไรจะทำอะไรจะ
ครับ ครับผมใช่ใช่
จะไปทางไหนเนี่ย
ครับเป็นที่ปรึกษาที่ดีครับผม
มันจะต้องมีแต่ถ้าคนตัวเล็กๆเนี่ย ไม่มีหรอก
<chuckles> ไม่ไม่ต้องมี <chuckles> ครับ
อ่าไม่มี ถ้าคนตัวเล็กอย่างผมอย่างอาจารย์บูบักเนี่ยไม่มีไม่มีใครมาทำอะไรให้หรอก
ครับ <chuckles> ใช่ พึ่งพาตัวเองกันไป ครับ <chuckles>
แต่ถ้าใหญ่ๆระดับ
อืมก็ต้องมีคนที่เป็นหูเป็นตาให้นะครับคนดูแลครับผม
ใหญ่ๆเนี่ย ใช่ คอยปกป้องดูแล
อืมครับผลประโยชน์อะไรก็ตามครับผม
อบูยะฮันก็เช่นเดียวกัน นะครับ แต่ ท่านฮัมซะห์
ครับ
ทนเห็น
อืม
การที่
อัลลอฮ์
ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นถูกรังแกไม่ได้
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
เพราะท่านรอซูลก็คือหลานอ่ะ
ครับใช่
หลานคนหนึ่ง
ครับอบูญะฮัลก็เป็นลุงศักดิ์เป็นลุงของท่านนบีด้วยนะ
ใช่
ครับผม ครับ
ใครจะมาทำร้าย
ครับ
หลานเนี่ย
อืมทนไม่ได้นะ
ทนไม่ได้
ครับผม
นะครับจนกระทั่ง วันหนึ่ง
ครับ
ภรรยาของท่านฮัมซะห์
ครับ
กล่าวกับท่านฮัมซะห์ว่าท่านไม่เห็นหรือว่า
หลาน
หลานน่ะถูกรังแกขนาดไหน
อัลลอฮฺอักบัร แต่ยังเฉยอยู่ทำไม
ท่านนิ่งเฉยอยู่ได้ยังไง
ครับผม
ท่านทำไมไม่ช่วยเหลือหลาน
ครับ อืมบทบาทสำคัญของผู้ผู้หญิงนะ
ใช่
ครับผม
นี่คือ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าการที่เราจะให้คำแนะนำกับคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเราเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่เราแนะนำอ่ะมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ครับ
แนะนำเถอะครับ
ครับ
อย่านิ่งเฉย
ครับ อย่านิ่งดูดายนะ
อ่าอย่านิ่งดูได้
เห็นสมควร เห็นเป็นประการดีแล้วบอกเถอะ
ใช่
ครับ ก่อนที่จะสายเกินไป
ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกแต่งตั้งมาให้เป็นรอซูล
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ คนอื่นจะไม่ทำหน้าที่เลย
ครับ
คนอื่นที่ไม่ใช่รอซูลเนี่ย
ครับ
ก็คือบรรดาซอฮาบะห์
ผู้ให้การช่วยเหลือนะ
ที่ให้การช่วยเหลือในการเผยแพร่ของท่านรอซูล
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
หลายคนลืมครับ
ครับ ใช่
ไม่ให้ความสำคัญกับคนกลุ่มนี้ ไม่ให้ความสำคัญไม่เท่าไหร่
ครับ
ยังไม่ปกป้องยังไม่ดูแลยังด่าทอ
ครับ ครับผม ครับ
ยังนำสิ่งที่เป็น
เหยียดหยามด้วย
ข้อตำหนิต่างๆมาเปิดเผยมาดูถูกจนกระทั่งคนที่ไม่ใช่อิสลามเขาก็มอง
เกิดความสับสน
เออเกิดความสับสนมองในทิศทางที่ไม่ดีกับอิสลาม
ครับผม ครับ
แต่แท้ที่จริงแล้วสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เป็นความจริง
ครับ
เรื่องนี้เราต้องออกมาปกป้องนะครับ
ครับ
เรื่องนี้ต้องเราเราต้องออกมาให้ความสำคัญ
ครับ
เราเนี่ยบอกว่าเราโดนดูถูกเรายอมไม่ได้
ครับ
เรารักตัวเราเอง แต่ถามว่าเรารักศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมเรารักอัลลอฮ์ไหมอัลลอฮ์โดนดูถูกแบบนี้เนี่ยเรารักอัลลอฮ์มากกว่าเราเรารักตัวเองไหมขนาดตัวเราเองยังยอมไม่ได้แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าที่เรารักโดนดูถูกเรายอมนิ่งเฉยเหรอ
ครับ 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 แม้กระทั่งท่านนบี
ใช่
ถูกกระทำแบบนี้นะครับ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับถูกต่อต้านถูก
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
รังแกถูกใส่ร้ายเรานิ่งเฉยกันไม่ออกมาพูดอะไรกันเลยเหรอ
ครับ ตอนเนี้ย นิดนึงนะครับพี่น้องครับ ลองไปดูเรื่องราวของท่านนบีกับการถูก ทำร้ายเรื่องของคำพูดเยอะแยะมาก ไปน้องไปดูในเฟซเยอะแยะไปหมด
ครับ
เราจะยิ่งเฉยแบบไหน เราจะหาวิธีการแบบไหนที่จะให้ความเข้าใจนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ พี่น้องไปหาดูเอาเองก็แล้วกัน มีเยอะแยะมากมายครับตอนนี้ครับผม
สิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้
ครับผม
นอกเหนือจากการขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับผม
เพราะว่าดุอาของผู้ที่ถูกซอเลมเนี่ย
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ไม่มีกำแพง
ขวางกั้นเลย
ขวางกั้นระหว่างระหว่างเขา
ไม่มีให้ ครับผม
ขอดุอาได้
ครับผม
แต่ นอกเหนือจากการขอดุอาเราจะต้องกลับมาดูที่จุดยืนของเราว่าเรายืนอยู่ที่จุดที่จะไปไป
อืม
ไปต่อต้านเขาไหม
ครับผม ครับ
เรายืนในจุดที่จะออกไปแสดงความคิดเห็น
แต่
โจมตีเขาไหมเราไม่มีความรู้เลยแต่เราไปโจมตีมันก็ไม่ใช่
ครับ ครับผม
เราต้องมาดูตัวเราก่อนว่าเรามีความรู้ไหมใช่ศักยภาพของเรา
ศักยภาพด้วย ครับผม ครับ
หรือเราไม่เคยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของประวัติศาสตร์ในช่วงเวลานั้นเลย
ครับผม
แล้วเราไปไปพูดไป
แต่อารมณ์อ่ะบางทีก็จะกลายเป็นอารมณ์ก็กลายเป็นเรื่องอื่น
ใช่
ต้อง ต้อง ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีแล้วก็หาทางออกที่ดี
เราอย่าไปแลก
ครับผม
สิ่งที่ไม่ใช่สัจธรรม
ครับผม
นะครับเขาเอาสิ่งที่ไม่ใช่สัจธรรมมามา
ครับ
โจมตีเราแล้วเราก็เอาสิ่งที่ไม่ใช่ไม่ใช่สัจธรรมโจมตีเขากลับไปไม่ใช่
ครับ ครับ
นั่นคือวิธีการที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
การ ตอบโต้ในสิ่งที่ดีกว่าหมายถึงสิ่งที่เราจะต้องรู้ในสิ่งสิ่งนั้น
ฮะ ชี้แจง ครับผม
ชี้แจงออกไปในเรื่องที่เป็นความจริงตอบโต้อิตฟะบิลละตีฮียะอะห์ซัน
ครับ ครับผม อืม
ตอบโต้ในสิ่งดี
ครับผม
นะครับ อย่าไปตอบโต้ในสิ่งเขาเขาทำมาแบบไหน
ด้วยกับอารมณ์ เขาด่ามาเราด่ากลับอันนี้
อ่าไม่ใช่
อันนี้ อันนี้ต้องระวัง
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่วิธีการแบบอิสลาม
ต้องต้อง ต้องระวังด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปมันจะอยู่ในกิสซอของท่านนบีมุฮัมมัด
ใช่ฮะ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในซีเราะห์ชีวประวัติของท่านทั้งหมด
ครับ ครับ
การตอบโต้ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการอดทนการใช้วิจารณญาณการ
ครับ ครับ
การใช้ความ ซอบัต
ครับผม
นะครับต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทางออกกับสิ่งนั้นน่ะ
ครับ
เอาตรงนั้นเอาจุดนั้นมาใช้
อืม ต้องต้อง
นะครับ
ต้องคุยกัน ต้องพิจารณาถึงเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นให้ดี ครับผม
การถูก รังแกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านฮัมซะห์กล่าวว่าดีนีดีนะมุฮัมมัด
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ มาชาอัลลอฮ์ ประกาศจุดยืน
ประกาศจุดยืนเลยว่าศาสนาของฉัน
ครับ
คือศาสนาของมุฮัมมัด
ที่หลานของฉัน
อัชฮะดูอันนะฮูรอซูลุลลอฮ์
ศาสนาที่หลาน
ฉันขอปฏิญาณว่าเขาเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
หลานรักของฉันคนนี้แหละ ที่นำอิสลามมาศาสนาของหลานก็ศาสนาของฉัน
ใช่ นี่ นี่คือคำกล่าว
ครับผม
ของผู้เป็นลุง
อัลลอฮฺอักบัร
นี่คือคำกล่าวของบุคคลที่เขาบอกว่าเขารักหลานของเขา
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเขาบอกว่าเขารักหลานของเขา
ครับ
แล้วหลานมาบอกแต่เขาไม่เชื่อ
ครับ
นั่นไม่ใช่ความรัก
ครับ
เพราะฉะนั้นในเวลานี้เราจะเห็นโอ้ฉันรักท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ไม่ละหมาด
ครับ อืม ก็รัก
อ่า
จะบอกว่ารัก <laughs> ครับผม
ไม่ทำตามซุนนะห์
อืมจะบอก
อันนี้ก็ก็เยอะ
ครับผม
ทำในสิ่งที่เป็นบิดอะห์บอกว่ารักท่านรอซูล แต่ท่านรอซูลไม่ได้ทำไม่ได้ทำในสิ่งนี้เป็นซุนนะห์
แต่ไอการแสดงออก ครับ
เรากลับเอากลับมาทำแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยเขาทำกันมา
ครับ อืม
แล้วไหนล่ะคุณรักท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เนี่ยอันนี้ต้องพิจารณาเลยนะ <laughs> คือความรักกันนะ ยอมที่ คือเรารักใครอ่ะ เราก็อยากจะปฏิบัติตามนั้น อยากให้คนนั้นเขาพอใจเรา
ครับ
เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับ ว่าบอกรักอัลลอฮ์ รักรอซูลของพระองค์ อะไรก็ตามที่ท่านนบีได้นำมา เราปฏิบัติ ต้องเป็นเรื่องที่ง่าย ไม่ยากอะไร ศาสนาคิดเองไม่ได้
ดูอย่างท่านฮัมซะห์
ครับผม
บอกว่ารักท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ท่านรอซูลเผยแผ่ท่านฮัมซะห์
ครับ
ชีวประวัติของท่านหลังจากนั้นคือช่วยเหลือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการดะวะห์
ครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับผม
สงครามกี่สงครามอ่ะที่ท่านฮัมซะห์ออกรบ
ครับ ทั้งบาดัร ทั้งอูฮุดเนี่ยเป็นสงครามสุดท้ายของท่านที่เสียชีวิตนะครับ
ใช่
ปกป้องอิสลามปกป้องท่านนบี
นั่นคือการปกป้องอิสลามนั่นคือการประกาศอิสลาม
ครับผม
นั่นคือความยิ่งใหญ่ของอิสลามที่แลกมาด้วยกับความเจ็บปวดจนกระทั่งมาถึงเรา
ครับผม
อันนี้ต้องพูดกันเยอะๆว่ามันมาถึงเราไม่ใช่ไม่ใช่จากบรรพบุรุษ
ครับ ครับ แต่ตั้งแต่ยุคแรกของการเสียสละ
ตั้งแต่ยุคแรก
เสียสละในยุคแรกๆ ครับผมอาจารย์
ต่อมา เราได้รู้จัก อุมัร
อืม
บิน ฮิชาม
ครับ
ก็คืออบูญะฮัล
ครับผม
ต่อมาคือท่านอุมัรอิบนุคอตตอบ
อิบนุ ตอบ มาชาอัลลอฮ์
ทั้งสองคนนี้เนี่ยต่อต้านอิสลาม
ต่อต้านอย่างแรง
ต่อต้านอย่างรุนแรงใครเข้ารับอิสลามเนี่ยไม่ได้
ครับ ครับผม
จะต้องเกิดการ
ครับ
คอมเมนต์กันเกิดการโกรธ
ครับผม ครับ
คือการแสดงความโกรธของคน คนที่มีดาบ
ครับ มีอำนาจอยู่ในมือ
มีอำนาจอยู่ในมือ
ครับผม
ท่านอุมัรเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการรบ
ครับ ฝีปากเก่ง
อ่าท่านอุมัรเป็นนักชาย
เป็น ครับผม
อาจารย์บอกว่า ในรอบหนึ่งปีเนี่ยจะมีช่วง
ครับ
ที่เขาจัด
ครับ จัดแข่งขันกลอนสดอีเวนต์ <chuckles> ใครที่มีฝีปากดีๆจะมาว่ากลอนสดกัน
อีเวนต์ จัดการแข่ง ครับ
ครับ
แล้วเขาก็จะไปรวมตัวกันที่สถานที่ชุมนุมนั่นก็คือตลาดตลาดนี่คน
ตลาดกัน ครับ อุกาสครับ
ไปไหนมาไหนก็จะต้องไปมุ่งไปที่นั่น
ตลาดอุกาสครับผม ครับผม
พอมีการแข่งขันกัน
ครับผม
บอกว่าอุมัรจะขึ้น
วันนี้จะ
อ่า
จะ จะแข่ง จะแข่งด้วย จะ
ร่ายกร
จะไล่กรปีนี้ด้วย
ไม่มีใครกล้า
ผู้รู้แพ้ไปบอกไม่เอาแล้ว
อ่าไม่มีใครกล้าขึ้นไปสู้
ถ้ามีบอกท่านอุมัร ก็คือทุกคนบอกไม่เอาแล้ว ทุกคนไม่กล้า นี่คือความเก่งของท่านในเรื่อง ในเรื่องของคำกลอนของท่าน
คือความเฉลียวฉลาดของท่าน
อ่านออกเขียนได้ คนที่มีการศึกษาดีด้วยนะครับผม
อ่า ความกล้าหาญของท่าน
ครับผม
กล้าหาญนี่คือความเด็ดเดี่ยว
ครับผม
นะครับบอกฆ่านี่ฆ่า
ครับ
คือถ้า ถ้าเราพูดกันแบบทั่วไปก็คือเป็นนักเลงอ่ะ
ครับ ครับ คำไหนคำนั้น
ใช่
ครับผม
เป็นนักเลง
ครับ คือคนทุกคนน่ะ เกรงกลัวท่านอุมัรมาก
เป็นคน
ครับ
ใจถึง
ครับผม
เป็นคนใจถึงนี่คือพอมีเรื่องอะไรเนี่ย
ครับ ครับนำหน้าเลย <chuckles>
นำหน้า ไม่มี
ไม่มีมาไม่ไม่ใช่คอยวิ่งเก็บรองเท้า
ไม่มีอยู่หลัง
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่
<chuckles> อย่างผม <chuckles> ครับผม
ถ้าบอกว่ามีเรื่องเนี่ย คือไปข้างหน้าเลย
เออเหมือนกับเราอะไปก่อนนะถึงเก็บรองเท้าให้ ไม่ใช่ <chuckles> ครับผม
อ่า
ครับผม
คือท่านอุมัรเป็นคนแบบนั้น
ครับ คืออิทธิพลนะ
ท่าน
มีอิทธิพลครับผม
ใช่ คือบุคคลที่มีอิทธิพลท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกรังแกถูกใส่ร้ายถูกถูกทำร้ายต่างๆนานาบรรดาซอฮาบะห์บรรดา
อืม ครับครับ
คนที่อ่อนแอถูกทำร้าย
ครับผม มาถึงที่สุดแล้ว
จากทั้งสองคนนี้
ครับ
ท่านรอซูลขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
นี่คือการขอการพึ่งพิงจากอัลลอฮ์
ใช่
ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ และพระองค์ก็ทรงตอบรับดุอา แต่พระองค์ก็ทรงเลือกนะ
เลือกในการที่จะให้ใครคนใดคนหนึ่ง
จากคนสองคน ครับผม
โดยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อัลลอฮุมะอิซซันอิสลามขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อิสลามเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาเพราะว่าไอ้สองคนนี้คือคนที่มีอีกคนหนึ่งมีอำนาจอีกคนมีความแข็งแกร่ง
อ่า ครับ ครับมี ครับ ใช่ฮะ
ถ้ามันถ้าเราได้เขามาเป็นพวกอิสลามของเราจะต้อง
ครับ อืม
แข็งแกร่งอย่างแน่นอน
อย่างน้อยๆก็ได้ ได้รับการช่วยเหลือ
ใช่
คอยปกป้องคนที่ยากจน คนที่อ่อนแอทั้งหลาย
มันเห็นภาพครับอาจารย์
ครับผม
พอผู้คนรู้ว่าอุมัรเข้ารับอิสลาม
ครับผม
รู้สึกว่าไอ้พวกบรรดาผู้ศรัทธารู้สึกปลอดภัย
ครับผม
มันมันแสดงให้เห็นถึงอะไร
อืม
คือคนที่ที่แข็งแกร่งที่สุด
ครับ
แล้วก็คนที่เคยต่อต้านอิสลามอย่างรุนแรงที่สุดวันนี้เขาเข้ารับอิสลามแล้วแสดงว่าพวกเราเนี่ยสบายใจแล้ว
ครับ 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 ท่านอุมัรเป็นคนแรกที่ไป ไปยืนละหมาด ที่กะบะห์
ท่าน ท่านอุมัร
ไปรับอิสลามนะส่วนใหญ่
ได้เรียกร้องผู้คนให้ไปไป
ครับ อืม
ละหมาดที่กะบะห์เนี่ย
ครับ ครับผม
มันคือการละหมาดแรกของอิสลามเลยนะที่เป็นการละหมาดญะมาอะห์
ใช่ใช่ ใช่ฮะ
เพราะก่อนหน้านี้ผู้คนกระจัดกระจายกันละหมาด
ก็ ครับ ในสถานที่ลับๆบ้างอะไรบ้าง
ในสถานที่ลับๆนะครับละหมาดในบ้านของตัวเอง
ครับผม ครับ
แม้กระทั่ง ในการการที่จะเปิดเผย
ครับ
การ
การประการเป็นเป็นอิสลามเป็นมุสลิมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากครับผม
ยังไม่กล้าเปิดเผยตัวเอง แต่ท่านอุมัร บอกให้ผู้ที่ศรัทธานั้นมารวมกันแล้วให้ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอิหม่ามนำละหมาด
ประกาศ สล อืมอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮฺ
นั่นคือการละหมาดญะมาอะห์แรกของอิสลาม
ครับ โอ้มาชาอัลลอฮ์ นะ มาเห็นภาพถึงความยิ่งใหญ่
ใช่
ครับผมความกล้าหาญ
ผู้คนที่เป็นมุมินเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองมีผู้ที่มาปกป้องละ
ครับ ครับผม
เพราะว่าอุมัรมาเป็นพวกเราแล้วนี่
ครับผม
อุมัรประกาศตนต่อผู้ที่ศรัทธา
ครับ
นะครับก่อนที่จะประกาศตนต่อผู้ที่ศรัทธาเนี่ยอุมัรเคยเคยตั้งเป้าว่าจะต้องสังหารมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ได้
ครับ คือเรื่องราวจะได้จบกัน
เพราะว่าอุมัรคือตัวปัญหา
ครับผม
ท่าน
นบีเป็น
ท่านนบีเป็นตัวปัญหา
แยกลูกแยกสามีภรรยากันเพราะว่าที่ตอนนี้มันเอาอิสลามมาให้นี่แหละนั้นฆ่ามุฮัมมัดแล้วทุกอย่างจะได้จบ
ใช่ จะได้จบอันนี้คือวิธีการ
ครับผม ของท่านอุมัร
คิดของท่านอุมัรอิบนุคอตตอบในการที่จะแก้ไขปัญหา
ครับผม ครับ
หยิบดาบละ จะเดินทางไปที่บ้านท่านรอซูลละ
นะ ครับ
จะไปหาท่านรอซูลจะไปฆ่าท่านรอซูลปัญหาทุกอย่างจะได้จบ
ครับ
ระหว่างทางไปเจอซอฮาบะห์
ครับต่อมาท่านนั้นก็ คือประวิงเวลานะ
ครับ
พอรู้ว่าท่านอุมัรมาเนี่ยเป็นเรื่องนะก็บอกถ้าจะถ้าจะฆ่านบีก็ข้ามศพฉันไปก่อนแหละ
อ่า
แต่ตอนนี้อุมัร ท่านก็สู้ท่านไม่ได้หรอกตอนนี้ไปดูที่บ้านก่อนแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับอาจารย์ครับผม
พอท่านอุมัรได้รับการทักท้วง
ครับผม
นะครับจากซอฮาบะห์ท่านนี้
ครับครับผม
ท่านอุมัรก็รีบกลับไปที่บ้าน
ครับ
ของน้องสาวของท่านน้องสาวของท่านชื่ออะไรครับ
ครับผม ชื่อฟาติมาเหมือนกัน
ฟาติมาห์
ครับผม
กับภรรยาสามี
ท่านซะนะ
นะครับท่านซะ
ซะ
เข้ารับอิสลามพี่น้อง
ซะบินซะนะครับผม
คนที่ คนที่เป็นน้องในสายเลือด
ครับ
เข้ารับอิสลาม
ครับ
อุมัร ตั้งใจจะไปฆ่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอได้ยินว่าน้องสาวไปเชื่อมุฮัมมัดยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มุก โกรธเพิ่มความโกรธอย่างรุนแรง
เพิ่มความโกรธอย่างรุนแรง
บอก บอกอิสลามมาถึงบ้านจะแล้วเหรอนี่
ไอ้ ใช่
ครับผม
มุ่งหน้าจะไปฆ่าคนที่เป็นตัวปัญหาแล้วนะ
ครับผม
แต่พอโดนโดนทักท้วง
ครับ
นะครับว่าให้กลับไปดูลูกก่อนไอ้กลับไปดูน้องสาวก่อน
ครับผม ครับผม
นะครับก็รีบกลับไปด้วยกับความโกรธ
ครับ ครับ
นะครับตอนนั้นเนี่ย น้องของท่านอุมัร
ครับ
กำลังศึกษาอัลกุรอาน
มาชาอัลลอฮ์
คืออายะอัลกุรอานที่ที่ถูกประทานลงมาในแต่ละอายะ
อืม ครับ
ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ย
ครับ
ถูกเก็บมารวบรวมแล้วก็ รักษาไว้
ครับการท่อง
ด้วยกับการท่องจำ
ครับผม
ก็มีการเรียนรู้จนกระทั่งเสียงที่ที่เล็ดลอดออกมาเนี่ยทำให้อุมัรเนี่ย
เพิ่มความโกรธมาก
เพิ่มความโกรธ
ครับผม
นะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยรู้แล้วรู้ข่าวแล้วว่าน้องเนี่ยเข้ารับอิสลาม
อืม แล้วมันก็เป็นจริงเสียด้วย
อ่า
ครับผม
พอมาถึงบ้านก็ เคาะประตู
ครับ
พอเคาะประตู ฟาติมาน้องสาว
ครับผม
รีบเอากุรอานไปซ่อน
ครับ อืม
เพราะว่ากลัวพี่
ครับ
มาเจอเนี่ย
ครับ
จะโกรธ
ครับผม
นะครับ
ก็ยังมีความ ก กลัวนะ
กลัวกลัวคือกลัวเพราะรู้ถ้าหากว่าอุมัร
เพราะรู้เพราะรู้ เพราะรู้ว่าพี่พี่ มา
เจอแบบนี้เนี่ย
ครับผม คงไม่รอดอะ
มีดาบมีดาบก็
คงไม่รอดแน่
อ่า
ครับผม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือ
ครับผม
อุมัรเข้าไปในบ้าน
ครับ
สอบถามถึง
อืม
ข้อเท็จจริง
ครับ
แล้วสิ่งที่อุมัรคาดคั้น
อืม
เอาจากน้องสาว
ครับ
มันก็เป็นคำตอบที่ทำให้อุมัรเข้ารับอิสลาม
มาชาอัลลอฮ์ ท่าน
อุมัรถามหากุรอาน
อืม อ่านอะไรกัน ทำอะไรกัน
อ่านอะไรกันไหนเอามาดู
ครับอืม ครับผม
นะครับ ซึ่งอายะอัลกุรอานอายะนี้อยู่ในตอนต้นของสุเราะห์ตอฮา
ครับผม ซูเราะฮ์ ตอฮา ครับผม
สุเราะห์ตอฮาคือสุเราะห์ที่บ่งบอกถึง ความยิ่งใหญ่ของพระองค์
ครับ
อัลกุรอานที่ถูกประทานลงมา มันจะเป็นสิ่งที่ปกป้องตัวของคนที่อ่าน
ครับ อืม
อัลกุรอานที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลงมาทำให้
ครับ
เรานั้นสามารถรู้ถึงผู้ที่สร้าง
ครับ
ที่มีอยู่พระองค์เดียวไม่ใช่หลายพระองค์
ครับ ครับ
นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเพราะว่าถ้ามีพระเจ้าหลายพระองค์เนี่ย
ครับ
ความวุ่นวายจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
อืม ความเป็นเอก
มีอาจารย์ท่านหนึ่ง
ครับผม
ได้เปรียบเทียบความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากพระเจ้าหลายพระองค์เนี่ย
อืมครับผม ครับผม
เขาเปรียบเทียบกับจักรวาล
อือฮึ
โลกดวงอาทิตย์
ครับ
และบริวาร ที่อยู่รอบดวงอาทิตย์ที่มันโคจรอยู่
ที่โคจรน่ะนะ ครับผม
ถ้ามีพระเจ้าหลายองค์คอยควบคุม
ครับ
อาจารย์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็คงจะชนกัน
ฮะ
ระเบิด <chuckles> ก็คงจะดับสลาย <chuckles> ครับ
ใช่ เหมือนกับเราเราขับรถอยู่บนถนนเนี่ย
ขับ สอง คนนะ
อ่าเอาตอนแรกขับหลายคันก่อน
ครับผม
แต่ละคนนั่นก็ขับไปขับมา
อืม ครับผม
ทำไมมันชนกันอ่ะ
อืม ทั้ง ทั้ง ทั้งที่พวงมาลัยก็ถือคนละคนนะ คันละคนนะมันยังชนกันจนกระทั่ง
ทำไมมันชนกัน เพราะว่าควบคุมแต่ละคนควบคุมไม่เหมือนกัน
ใช่ ครับผม
นะครับมันจึงเกิดอุบัติเหตุมันจึงเกิดการชนกัน
ครับ ครับผม
หรือรถคันเดียวขับสามคน
เราแย่ง แย่งพวงมาลัย <chuckles> คือจะไปขวาไปซ้าย
<laughs>
แต่เป็นรถโดยสาร
อ่ามันก็ต้องเกิดอุบัติเหตุ
ถ้าเราเป็นผู้โดยสารเราก็คงจะกระโดดลงแล้วล่ะ คงไม่อยู่แล้วอะ
พอผมได้ฟังแล้วก็มามาคิดดูนะอาจารย์
อืม ครับผม อืมครับผม
มันก็จริงนะ
ครับผม
อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆที่ทำให้สติปัญญาเรารับได้ว่า
ครับผม
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้ามีพระเจ้าหลายหลายองค์เนี่ย
ครับ
มันจะต้องเกิดความโกลาหลวุ่นวายอย่างแน่นอน
ครับ
นะครับ อายะห์ในสุเราะห์ตอฮา
ครับผม
นะครับบ่งบอกไว้ถึงเรื่องนี้รายละเอียดเดี๋ยวคงจะได้ได้ขยายกันแต่ท่านอุมัร
ครับ ครับผม
พอได้ฟังอัลกุรอาน
อืม ครับผม
แล้วเกิดความศรัทธาตรงนี้แหละ
ครับ ตอนนี้เป็น เป็นสำคัญมากนะ
อุมัรเป็นนักชาเอตนะ
ครับ คือรู้แยกแยะได้เลยว่า อันเนี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่กาพย์กลอนที่เขากล่าวอ้างกันแล้ว ไม่ใช่แล้ว
ใช่
อันนี้คือท่านเป็นคนที่มีการศึกษาแหละ แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่ท่านพูด แล้วก็มีความเก่งในเรื่องของภาษาเนี่ย แต่อันนี้ไม่ใช่ จะต้องมาจากพระเจ้า มาจากอัลลอฮ์
อุมัรประกาศตนเข้ารับอิสลาม
อิสลาม ครับผม
มุ่งหน้าไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขณะนั้นเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์นั่งอยู่กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมงงอ่ะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ อืม ครับ นั้นมีท่านฮัมซะห์อยู่ด้วย
อ่าใช่
ครับผม
งงว่าอุมัรมาทำไมจะมาฆ่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอมาถึงอุมัรถูกถามว่าท่านมาทำไม
อืม ครับ มาทำไม อืม
อุมัรตอบว่า
ยังไม่พออีกเหรอ <chuckles>
ฉันจะมารับอิสลาม
ทุกคนตักบีรดีใจ ทุกคนเข้าไปสวมกอดท่านอุมัร
จากความจากความหวาดกลัวที่
ครับ
อุมัรจะมาทำอะไรเพราะว่าอุมัรเป็นคนที่
อืม พวกเราคง
อ่า อ่า
ไม่ ไม่รอดแหละ ประมาณนั้น
ใช่
แต่ทุกคนก็ปกป้องท่านนบี
จากความกลัว
ครับผม
กลายเป็นความปลื้มปิติยินดี
มาชาอัลลอฮ์ แต่ตั้งแต่นั้นมา
เสียงตักเบรดังกึกก้อง
ครับผม
อัลลอฮฺอักบัร
มาชาอัลลอฮ์
ท่านอุมัรเข้ารับอิสลามแล้ว
ครับครับ
ต่อไปอิสลามเนี่ยจะต้องแข็งแกร่งอย่างแน่นอนเพราะว่าท่านอุมัรเป็นคนที่แข็งแกร่ง
ครับ ครับ อัลลอฮ์ตอบรับดุอาท่านนบีนะ
และเมื่อท่านอุมัร ประกาศตนเป็นผู้เข้ารับอิสลามเนี่ย
ครับ
การการเคลื่อนไหวต่างๆจึงเกิดขึ้นมากมาย
ครับ ครับผม
หนึ่งในนั้นก็คือไปละหมาดที่
ที่กะบะห์ครับผม
ที่กะบะห์
ที่ลานตะวาฟที่ฮารอมเลย ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นน่ะจะไม่ไม่ค่อยไปไม่มี
ใช่ และท่านท่านประกาศตนว่าใครที่จะเป็นศัตรูกับมุฮัมมัด ก็จะต้องเป็นศัตรูกับฉันด้วย
มา ต้องผ่านนั้นไปก่อน <chuckles> แล้วเจอกัน
อ่า
ครับผม
อุมัรบอกไงบอกไปเจอที่ภูเขา
ครับ ครับผม อืม
ช่วงนั้นช่วงที่จะอพยพ
อืม ใครอยากจะให้ลูก อ่า ลูกกำพร้าภรรยาเป็นม่าย พรุ่งนี้จะไปเจอกันนะ ฉันจะไปแล้ว
ใครที่อยากจะให้แม่เขาร้องไห้
ครับ อืม
ไปเจอกับฉันที่ที่ภูเขาลูกนี้
ครับ ต้องการจะให้ลูกเป็นกำพร้าใช่ไหม ต้องการจะให้ภรรยาเป็นม่ายอะ
อ่า
ไปเจอกัน แล้วฉันจะฮิจเราะห์แล้ว
อ่านี่คือคำคำประกาศนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่อุมัร
ไม่มีใครกล้ายุ่งกับท่านอุมัร ครับผม
เข้ารับอิสลาม
ครับ
พี่น้องครับ สิ่งที่เป็นความแข็งแกร่งในการเผยแผ่อิสลาม
ครับ
ไม่ใช่เรามีกุรอานมีซุนนะห์เพียงอย่างเดียว
อืมครับผม
แต่องค์ประกอบ รอบข้างน่ะ
ครับ
ต้องมีด้วย
ใช่ อืม
ต้องมีฐาน
ครับ
ต้องมี
มีกำลังคน
กำลัง
<chuckles> ครับผม
ต้องมี เหมือนอะไรที่มันสามารถที่จะไปต่อกรกับ
ครับ
กับคนอีกกลุ่มหนึ่งได้
คือศักยภาพทั้งหมดอะนะครับเรื่องครับทั้งหมดเรื่องความรู้เรื่องความทำความเข้าใจนะครับ
ต้องมี นะครับ ถ้าพี่น้องไม่ศึกษาประวัติซีเราะตุนนบวีพี่น้องจะไม่รู้เลย
ครับผม ใช่
ว่าวิธีการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดำเนินการเผยแผ่น่ะ
ใช้ใช้วิธีการแบบไหนความอดทนความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์
ใช้วิธีการแบบไหนอย่างไร ต้องมีเดินหน้าต้องมีถอยหลังต้องมีปรึกษาหารือต้องมีการการใช้กองกำลังสนับสนุนต้องมีอพยพ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับไปตั้งหลัก
ครับ
แล้วก็กลับมาใหม่
อืม
อันนี้คือแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ที่อยากจะให้พี่น้องนั้นได้ เรียนรู้แล้วก็ศึกษาเพื่อที่จะอ
ครับ
พอพี่น้องรู้จักชีวประวัติของท่านรอซูลพี่น้องจะได้รักท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ใช่ ครับ มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์พอพูดถึงท่านอุมัรนะมีเรื่องราวต่างๆหลายเรื่องพี่น้องครับเรื่องราวดีๆนะครับไม่อยากให้ตอนนี้ผ่านไปนะครับแต่อยากจะให้รายละเอียดลงรายละเอียดกับท่านอุมัรนะครับในช่วงที่รับอิสลามแล้วจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยพี่น้องครับ
เยอะครับเยอะ
ซีเราะห์ของท่านนบีประวัติศาสตร์ของท่านนบีเนี่ยสอนชีวิตเรานะครับการดำเนินชีวิตของท่านนบีการประกาศการเผยแพร่อิสลามความสบายอดทนและก็เรื่องราวของบรรดาบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงรักอัลลอฮ์ทรงพอพระทัยก็คือบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีนะเป็นนะครับเป็นข้อคิดให้กับเราไว้อย่างมากมายครับนะเรื่องราวของประวัติศาสตร์ครับวันนี้
ครับ
อินชาอัลลอฮ์ครับเวลาหมดนะครับยะซากัลลอฮุคอยรอนครับอาจารย์นบีสมบูรณ์พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับวันนี้คงจากลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับอินชาอัลลอฮ์ครับซุบฮานะกัลลอฮุ
บารักัลลอฮุฟีกุม ซุบฮานะกัลลอฮุมะบิฮัมดิกอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิ
อัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
إن للمتقين مفازا حدائق.